สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่
นิ่มเอ็กเพรสทุก
ส่ง ของนะคะ
ทุกสาขาแล้ว
ทุกสาขานิ่มเอ็กเพรสเป็นอะไรคะพ่อส่งห้องเย็นเนี่ยเกิดปัญหาแล้ว
ของเยอะ
ของเยอะ
กระจายของไม่ทัน
ถึงรับไปก็ส่งไม่ได้ ใช่ไหม
มันมันปลายทางเขาไม่รับ
อ๋อไปทางไม่รับเขาส่งไม่ทัน
อืม เขากระจายของออกจากปลายทางไม่ทัน
เห็ดเพาะระบาดเยอะ
แมน
เห็ดเพาะไม่น่าเลยแม่พีส่งไปให้ลูกเขายังไม่ได้รับเลย
มาถึงช้าเลยแต่เบรกเขาไม่รับเลยอันนี้นะ
ช้า โอ้ไม่รับเลย
อืม
ทุกสาขา
ภาคอีสานมันก็มีเป็นบางจังหวัด
อ๋อเราถามแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ไม่ได้
เรียบร้อยกรุงเทพไม่มีเลย
อืม
รับสายหน่อยค่อยโทรหา
นี่นะคะก็จะแวะมาเติมแก๊สนะคะแก๊สหมดพอดีเลย
เงิน
นี่นะคะเติมแก๊สเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราก็ จะไปนะคะที่ตลาดเตางอยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ นัดแล้วนะคะ เอ่อเจ้าของไผ่หวานเบอร์เก้านะคะแล้วก็พันชะอม ก็นัดกันมาส่งที่คนละครึ่งทางนะคะมาส่งที่ตลาดเตางอย ว่าจะนัดให้มาส่งวันอะไรที่เราใกล้ๆวันที่วันพุธเนาะเพื่อนบอกว่าไม่ว่างนะคะก็เลยเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็คงจะได้เอาไปให้พี่อรไทยที่ หมู่บ้านมาดามใช่ไหมพ่อเพื่อนสั่งนะคะไผ่ เอ่อ เพชรน้ำผึ้งนะคะไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งก็สี่สิบต้นนะคะแล้วก็จะเป็นชะอมอีก สองร้อยต้นมาพอประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็เจอกันที่เตางอยนะคะ
มันเป็นผักเน่าขาวขาวเดียว
โอ้
ปลูก
ชะอมขาวเนาะโอ
ครับ ถ้าชะอม้เขียวเนี่ยมันถือฝนมันสีขม ชะอมขาวที่เขาขายในตลาดมันสีออกเหลืองๆเห็นบ่เออนั่นแหละ
อ๋อค่ะอุ้ยรากใหญ่มากเลย
มันมีสองพันนั่นแหละ ถ้า เออ ถ้าชะอมเขียวนี่
สองร้อยต้น
ถือ ถือแล้วนี่ขมแน่นอน
โอ้อันนี้ชะอมขาวเนาะจ้า ต่างกัน
ปิดมาไทยนะ
อันนี้ไผ่หวานเบอร์เก้า
ปิดท้ายบอกปิด ปิดเลยก็ได้ไทยนะผมจีเอสตะแคงคือผมเมื่อเลย มันจะขี้มันจะบดได้มัน
อืมทำตะแคงเนาะมันจะไม่โต้ลมเท่าไหร่
เออ ครับ มันจะมันขี้มันจะบดออก
นี่นะคะไผ่ของพี่อรไทยโอ้ยยอดงามมากเลยไผ่
ไทยนี่ก็ว่าราคาสูงมันขึ้นมาต้นละห้าหน่อใหญ่ครับหน่อลายๆละ
เพชรน้ำผึ้งเบอร์เก้าโอ้หนอนลายๆเนาะค่ะโอ้เขียวๆแต่มันหวานอยู่ค่อยได้กินแล้ว
อ่าหน่อลายๆเขียวๆ ครับ กินดิบนี่หวานขึ้นน้ำผึ้ง
อืมกินดิบหวานเหมือนน้ำผึ้ง
มันแข็ง ครับผมมันจะแข็งย่ำกรุบกรุบบางคนเขาบ่มักได้เอ็น
ค่ะ มันมันกรอบเนาะ
เออเขาบ่มักอ่อนนะ บางคนบ่มักกินอ่อนนะ
อืม
วันพุธผัดจะไปสว่างแดนดิน
ค่ะ
ลูกค้าสั่งมะม่วงแก้ว
โอ้
ครับอันนี้ก็ขึ้นคลองแล้วก็สิไปอำเภอห้วยพึ่งมื่นแต่ว่ามัน้
โอ
มันเต็มแล้วเลยจะเอามาให้มื่นก็ยันบ่ได้
ค่ะขอบคุณค่ะที่มาส่ง
จากปลาจีนครับตัวนี้หนองชะอมอำเภอหนองชะอม้
โอ
ไร้หนามบ่
มีหนามถ้าไร้หนามเนี่ยกิ่งนึงเขาขายกิ่งละสี่สิบบาทครับ
เอามา
แต่ว่ามัน
มีอยู่บ่
แต่ แต่มีแต่มันบ่ออกดีคือตัวนี้ปันใดเพราะว่ามันไม่มีหนามมันเลยบ่ออกครับ
อ๋อ ข้อยก็อยากได้อยู่อันที่ไม่มีหนามนะ
แต่ว่ามันหายากแต่ว่ามีมาอยู่หาเฮิงๆจังเห็น
โอ้เจ้าเห็นแล้วเอามาเนี่ยเด้อ
ครับเดี๋ยวผมจะโทรถ้าว่าได้พระคะไรหนามจังโทรหาให้หาหาบรับประกันเด้อว่าได้มันยาก
ค่ะ จ้าก็เท่าได้พุ่นละ
เพราะว่าเคย ได้มาขายแก่ตั้งแต่ขายมานี่ก็ได้ขายสิบติสิบกิ่ง
อ๋อตั้งแต่ขายไม่ได้ขายสิบกิ่ง
พระคะนะแต่ว่าเฮาเฮาเฮามีแล้วเฮาก็เฮ็ดพันธุ์ได้พอเป็นเออ
ค่ะ
ก็เห็นอยู่นั่น
นี่นะคะโอ้โหมาเจอตะกแตนที่ตลาดนะเพื่อนก็เลี้ยงเหมือนกันนะคะนี่ เป็นปีกแล้วอันนี้ยังยังไม่จับคู่นะคะอืม โอ้กินหญ้าแพทย์นะคะนี่อันนี้ของค่อยก็กินหญ้าหวาน หญ้าแพทย์ก็กินก็โตเหมือนกันนะคะ ยังมาท่านได้ไข่บ่ค่ะนี่
ยังเลยครับ
โอ้เลี้ยงกี่รุ่นแล้วคะนี่
หลายรุ่นแล้วครับ
โอ้ขายบ่คะนี่หรือยังไง
ขายคือกันครับ
ขายแล้วก็กินแน่เนาะ
แม่นครับ
เออ นี่นะคะตะกแตนปลาทังก้า อืม นี่นะคะด้านในยับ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 อยู่
ลาบปลามาขายตัว
อืมแม่ค้าบอกว่าหาเห็ดไม่เป็นก็รับปลามาขายว่าสั้น
ลาบปลาหัวแข็งนะคะเนี่ยยี่สิบบาท
ปลาหัวแข็งยี่สิบยี่สิบ
อันนี้ยี่สิบบาท
อันนี้อันเท่าไหร่คะนี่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 
มะละบอก
มาละ
มะละสิบบาท
เออเดี๋ยวเอามาละหน่อย
ได้แต่แก่บ่แต่แก่
มะละกินมะละกินกับลาบปลา
แก่บ่
แก่หมด
แก่อยู่บ่ มะละแก่ไหมคะมะละ
มะละแก่พอดีกินค่ะ
อืม
พอดีว่าถึงแล้ว
พอดีกินค่ะไม่แก่ค่ะ
แม่ค้าอยากขายเหย
ไม่ค้าอยากขาย
เอาเอาเอาสองจาน
โอเค
เอาน้อยกับใหญ่ป่ะพ่อ
เอาน้อยกับใหญ่ใช่ไหม
เอานี่นี่ใหญ่เออเอ้ยคือเป็นตาแก่แห้ง
มันมีสองพันค่ะ มันมีสองพัน
โอ้กำลังครบโคบเลยนั่น
พันน้อยกับพันใหญ่ อ่า
อืมสามบาทโอ้ได้ลาบปลาแล้วค่ะอาหารเย็นวันนี้แวะตลาดด้วย
เปลี่ยนถุง
อืม
ถุงก็ประหยัดให้แม่ค้าก็ดี
ไม่ต้องใส่ถุงนะ
อ่าทอนแปดสิบนะคะอันนี้
ป้า ทำไมใหญ่แท้อันนี้เห็ดเผาะนะคะ
ผมใหญ่ค่ะ ค่ะ
ดอกเดียวก็อิ่มแล้วอันนี้ เห็ดโคนยักษ์
ยายเทียมขึ้นไปเอาเท่าละเป็นร้อยโลว่ะ
ไป
เออ
เอามาขายผัดพุดเราเบา
เอาบ้าน บ้านบางนาวละมะเขาไปเอาเสือบ้านค่อยเสือบ่ฮอดเป็นร้อยนะ
อันนั้นบ่หักออกบ่ระพูนะ
พอได้
เออเออเออ
ไป
สงสัยยายเทียนไปเอาบ้านหมอกนาวเนาะ
บ้านบางนาวหลายอีหลี
ญาติกันอยู่บ้านลุงนาว
ขัดมีแต่เถเนาะ
นะคะไผ่หวานเพชรน้ำผึ้งก็มาถึง ไร่ภูหลวงแล้วนะคะเดี๋ยวก็ รอให้ เสียบอยนะคะไถ ที่เขาเรียกว่าอะไรพ่อ สวนมาดามนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไผ่ไปปลูกให้กับพี่ อรไทยนะคะ เพื่อนก็ซื้อที่ตรงนั้นด้วยก็เลยให้คุณแม่เป็นธุระนะคะซื้อพันธุ์ ไผ่หวานนะคะให้ แต่คุณแม่ก็จะเอามาตั้งไว้แล้วก็รดน้ำนะคะให้มันชื้น แล้วก็จะมี ชะอมอีกนะคะสองร้อยกิ่งนะคะ เป็นมัดอยู่ตอนนี้รากออกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวพ่อนิ่มก็จะเอาลงไปตั้งไว้ข้างล่างเอาใส่ล้อไว้ก่อนนะคะเนี่ย โอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย ชะอมก็จะเอาลงมาใส่นี่แหละ น้องวาย อันนี้สี่สิบกอนะคะสี่สิบต้นนะคะ งามมากเลยค่ะ ช่วงหน้าฝนพอดีปลูกเลยนะคะยอดยาวละ หน่อไม้เบอร์เก้า นี่นะคะอันนี้เป็นชะอมนะคะทุกคนดูรากนะคะเนี่ย โอ้โห เตรียมที่จะออกแล้วนะคะ คุณแม่รดน้ำไปประมาณอีกกี่วันนะคะนี่ก็ น่าจะแตกยอดหมดแล้วค่ะนะคะ อันนี้ก็เริ่มแตกเหมือนกันแล้วล่ะนะคะนี่ เห็นไหม เขาจะออกยอดนะคะก็ประมาณนี้แหละนี่ยอดยอดชะอมนะคะเขียวๆแบบนี้เนี่ย กิ่งใหญ่อยู่นะ มีแต่กิ่งสวยๆเลย อันนี้สองร้อยกิ่งนะคะ ก็คงจะเดินทางประมาณวันที่หกนะคะ เดี๋ยวรอก่อนว่าเสียบอยไถวันไหนก็จะไปวันนั้นล่ะ นี่นะคะโอ้โหต้นไม้นะคะ ต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีเลยค่ะตอนนี้นะคะมองไปทางไหนก็เขียวชอุ่มพุ่มสวัยนะคะ จนถึงค่ำพอดีนะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ